ไปดูอีกหนึ่งความน่ารักค่ะที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ จัดเต็ม Happy เด้ง Day ฉลองวันเกิดครบรอบหนึ่งปีหมูเด้งฮิปโปโปเตมัสแคระชื่อดังระดับโลกนะคะ พร้อมกับมีกิจกรรมสุดน่ารัก สี่ วันเต็ม แฟนคลับทั่วโลกเนี่ยเรียกได้ว่าแห่กันมาร่วมฉลองผ่าน TikTok Live ค่ะ ที่สวนจัดแสดงฮิปโปโปเตมัสสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะจัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบหนึ่งปีให้กับหมูเด้งนะคะ คือไม่น่าเชื่อหมูเด้งหนึ่งขวบแล้วหรอ ผ่านมาไวมาก
โอ้ ค่ะ แต่ดูว่าเขาก็อยู่กับเรานานอยู่นะ
โอ้ โอ้แต่เขาโตไวด้วยนะคะโอ้ยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ
จ้ะ
เจ้าหมูเด้งฮิปโปโปเตมัสแคระขวัญใจชาวไทยและแฟนคลับทั่วโลกค่ะ จัดงานครั้งนี้ภายใต้ชื่องาน Happy เด้ง Day ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ด้วยความร่วมมือระหว่างสวนสัตว์เปิดเขาเขียวและองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย โดยงานครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายภัทรคำพิทักษ์กรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธี โดยมีนายวันชัยตันวัฒนะรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยสายอนุรักษ์และวิจัย เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงาน และนายณรงค์วิทย์ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติจากหลากหลายภาคส่วนค่ะ ทั้งภาครัฐ เอกชนและสื่อมวลชนก็มาร่วมร้องเพลงวันเกิดนะคะ แล้วก็มอบเค้กผลไม้แสนอร่อยของโปรดของหมูเด้งเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงอบอุ่นค่ะ รอยยิ้มเต็มไปหมดเลยนะคะ จากผู้ที่มาเข้าร่วมงาน นี่คือเค้กนะเดี๋ยวดูนะคะ เห็นไหมหมูเด้งชอบนะคะ แบบนี้มันแบบว่ากินแล้วจะสดชื่นค่ะ นอกจากที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ จะมีผู้ที่เข้าไปรับชม แล้วก็ร่วมกิจกรรมวันเกิดของหมูเด้งแล้วเนี่ยยังมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง TikTok Live ให้กับแฟนคลับทั่วโลก ได้มาร่วมเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ โดยในกิจกรรมเนี่ยนะคะ ตลอดทั้งวันก็จะมีขบวนพาเหรดมาสคอตสัตว์ป่าสุดน่ารักกิจกรรม Meet and Greet กับเหล่าพี่เลี้ยงหมูเด้งที่เขาจะมาเล่าถึงความน่ารักนะคะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นเล่าแบบ behind the scene กว่าจะออกมาเป็นคลิป TikTok หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอของหมูเด้งเนี่ยมีเบื้องหลังเป็นยังไงบ้างพี่เลี้ยงก็จะมาเล่าให้เราฟังนะคะ มีเสวนาจากอินฟลูเอนเซอร์สายสัตว์เลี้ยงชื่อดังค่ะ อย่างคุณยอดสรศาสตร์วิเศษศิลป์จากเพจกรูต้าสตอรี่คุณแป้นณภักภักดีอิสราจากเพจจุ๊มเหม่งนี่น่าจะเอาจุ๊มเหม่งมาด้วยนะคะ
ค่ะ
อยากเจอจุ๊มเหม่งใช่
เอาเอามาประชันเหรอคะ?
จุ๊มเหม่งก็น่ารักค่ะ แล้วก็อีกไฮไลท์นะคะ คือการประมูลของที่ระลึกสุดพิเศษจากหมูเด้ง อย่างเช่นกะละมังใบโปรดนะคะใบไหนของหมูเด้งเอามาประมูลเลยนะคะ เพราะว่าคงจะโปรดตอนเด็กๆ ตอนนี้ลงกะละมังไม่ได้แล้วนะแล้วก็มีรอยเท้าภาพแรกเกิดค่ะ
ค่ะ
โดยรายได้จากการประมูลเนี่ยจะนำไปใช้ในการดูแลสัตว์ในสวนสัตว์อย่างยั่งยืน โดยงาน Happy เด้ง Day เนี่ยจะจัดต่อเนื่องตลอด สี่ วันนะคะ สิบถึงสิบสาม กรกฎาคมนี้ โดยภายในงานยังมีบูธจำหน่ายสินค้าลิขสิทธิ์หมูเด้งแบบ Official เรียกได้ว่าตรงปกตรงปกออกมาหน้าตาเหมือนหมูเด้งแน่นอนนะคะ เป็นของ Official เลย พร้อมกับมีกิจกรรมและของที่ระลึกสุดพิเศษให้กับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านด้วยค่ะโดยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั้นขอเชิญชวนประชาชนและแฟนคลับของน้องหมูเด้งมาร่วมกันสร้างความสุขและเก็บเกี่ยวความทรงจำดีๆที่น่าประทับใจไปด้วยกันในงานแห่งความรักและความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ในงาน Happy เด้ง Day ค่ะ